สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง
สวัสดีครับ
แฟนคลับทุกๆคนนะครับ
ป๋าเชียร์จนเครียดนะครับวันนี้
จนเครียดกินแล้ววันนี้ตกงานวันนี้ตกงานวันนี้อยู่บ้าน
สุดยอดเลยครับ
ไม่ทำอะไร
เจ็บไหมครับตกงานนะครับ
ก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ก็
ก็พอทนได้เนาะ
เขาทนได้กินแต่น้อยครับอย่ากินเยอะเปลือง
ครับ
ครับ
อ๋อวันนี้กำลังกินข้าวเช้าใช่ไหมครับผมเนี่ย
เปลือง ว่า
อะไรครับที่กินอยู่เนี่ย
ตอนกี่โมง มันเป็นเกี๊ยวห่อกับไข่นกกระทาครึ่งใบ
เดี๋ยวห่อโอเคนกกระทาเอาจัดไปนะครับ
ครับ ก็
ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับ
พอดีพักนี้น้ำหนักขึ้นเยอะมากมาย
โอ้
ก็เลย
สุดยอดสุดยอดจริงๆ
กินอาหารแต่น้อยนะฮะก็
ครับ
ตอนนี้ก็เหลือ กินข้าวจากสองมื้อ
ครับกินข้าวอยู่สองมือใช่ไหมครับ
แต่วัน ใช่ มื้อกลางวันกับมื้อเย็น
อ๋อครับ
ถ้าไม่โชคร้ายวันไหนวันดีคืนดีตอนกลางคืนดึกๆมันลุกขึ้นมาแดกอีกมันจะหาไม่อ้วนได้ไงเนี่ย
โอ้ใจ
โง่อ้วนเอาอ้วนเอา
ดูหน้าครับเต็มจอเลยตอนนี้
จริง กินอาหารตอนกลางคืนอ่ะ
กลางคืนไม่ดีครับกลางคืนไม่ดี
กินแล้วก็นอนอ่ะ
ครับ
อนาถมากเลยพักหลังนี่แหละ
ครับ
เลิกเหล้าเลิกจน
เลิกเหล้าเลิกจนสุดยอดมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับป๋าครับสวัสดีครับ
กินซะจนอ้วนแล้ว ขอบคุณครับสวัสดี